สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผม จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีคนตั้งคำถามว่า ให้กระบวนการล้มเจ้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ มันมีจริงหรือเปล่า นะครับที่ผ่านมาผมมานำเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าแล้ว แต่เรื่องมาเล่าเนี่ย มันก็มีหลักฐานในระดับหนึ่งนะ แต่หลักฐานคราวนี้ ผมจะเอาหลักฐาน ที่คนที่เข้าร่วมเป็นระดับแกนนำในรัฐบาลของเขาที่ร่วมที่จะล้มล้างในการเปลี่ยนแปลงการปกครองล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ในยามพระประชวรเนี่ย มาเปิดให้ผู้ชมท่านผู้ชมได้ชมกัน สิ่งเหล่านี้ท่านผู้ชมหาได้ใน YouTube นะครับ เยอะแยะเลย ท่านอาจจะไม่สนใจผมก็แค่เอาสิ่งเหล่านี้มาเรียบเรียง ร้อยเรียง ตัดต่อ ให้กับท่านผู้ชมได้ชม นะครับมันอยู่มานานมากแล้ว แต่ไม่มีใครหยิบยกมาเป็นประเด็นเท่านั้นเอง ไปดูกันครับ ว่าเขาเป็นใคร ที่แฉถึงกระบวนการล้มเจ้า ที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกระบวนการเสื้อแดง เกี่ยวข้องกันยังไง
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า จากประสบการณ์ของผมและเพื่อนๆที่นั่งอยู่ที่นี่ ที่เคยทำงานกับแกนนำในการชุมนุม ของพี่น้อง คนเสื้อแดง ที่ชุมนุมอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล พวกเราทุกคนที่นี่ เคยทำงานร่วมกัน กับแกนนำการชุมนุมบางคน มาเป็นระยะเวลาที่ต้องใช้คำว่านานพอสมควร เพราะถ้าจำกันได้ว่าตั้งแต่หลัง สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ย ผมและเพื่อนๆได้ร่วมกันเคลื่อนไหว เพื่อต่อสู้ กับระบอบเผด็จการคมช.ที่ท้องสนามหลวง และในพื้นที่ต่างๆในทั่วประเทศไทยเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย ให้กลับมาคืนสู่สังคมไทยโดยเร็ว จากประสบการณ์ที่เราเคยทำงานร่วมกันกับพี่น้องที่เป็นแกนนำคนเสื้อแดงบางคนที่อยู่บนเวที พวกเราได้สรุปร่วมกันแล้วมีความเห็นว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราต้องออกมาเตือนพี่น้องประชาชน ให้ระวังในการที่จะต้องตกเป็นเครื่องมือ และเป็นเหยื่อของสถานการณ์ ที่ได้มีการวางแผนไว้ ในการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ ที่นำไปสู่ความรุนแรง อย่างที่ได้มีการ ได้รับทราบโดยประสบการณ์ของการที่ทำงานร่วมกันมา หากเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นแน่นอนที่สุด พี่น้องประชาชนที่ถูกปลุกระดมให้มาร่วมชุมนุม จะเป็นผู้ที่ได้รับความสูญเสียมากที่สุด และในขณะเดียวกัน ประเทศไทย ก็จะได้รับความสูญเสียอย่างที่ไม่อาจจะประเมินค่าได้ นั่นคือเหตุผลหลักสำคัญที่พวกเรา ที่นั่งอยู่ที่นี่ตัดสินใจ ออกมา แถลงข่าวในวันนี้ จากการเฝ้าสังเกตการชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลตลอดระยะ สิบสอง วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจะได้เห็นว่า มีการกล่าวถึง สงครามประชาชน การปฏิวัติประชาชน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ จะยึดศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด มีการกล่าวในลักษณะนี้หลายครั้งหลายหน จนนำมาสู่ สิ่งที่เราเป็นห่วงและเชื่อได้ว่า ผู้นำการชุมนุมบางคนเนี่ย ได้มีการเตรียมการบางอย่าง เพื่อจะก่อให้เกิดสถานการณ์ สงครามกลางเมือง สถานการณ์การปฏิวัติ แล้วก็สถานการณ์ที่จะนำไปสู่การเผาบ้านเผาเมือง ทั้งในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค โดยการใช้กำลัง ซึ่งไม่ใช่แนวทางสันติวิธีอย่างที่แกนนำผู้ชุมนุมได้กล่าว ใน สิบสอง วันที่ผ่านมา เราจะเห็นการประกาศเจตนารมณ์ แบบเอาชีวิตเข้าแลกของแกนนำชุมนุมบางคน เช่น ถ้าคนเสื้อแดงอยู่ไม่ได้ คนทั้งแผ่นดินก็อยู่ไม่ได้ บางคนประกาศว่า หากทำไม่สำเร็จ ก็แพ้ แล้วก็ตายไปพร้อมๆกันจะได้หมดเรื่องหมดราว ผมต้องตั้งคำถาม ไปยังแกนนำผู้ชุมนุม และพี่น้องที่ถูกชักจูงเข้าไปร่วมชุมนุมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ว่า ถ้าการชุมนุมเรียกร้องของคนเสื้อแดงในวันพรุ่งนี้ไม่สำเร็จ ทำไม คนทั้งแผ่นดินต้องอยู่ไม่ได้ ผมอยากเห็นคำชี้แจงจากแกนนำผู้ชุมนุมว่า ถ้าการเรียกร้องไม่ประสบความสำเร็จ ทำไม จึงมีประโยคคำพูดของแกนนำผู้ชุมนุมที่บอกว่าถ้าสู้ไม่สำเร็จคนทั้งแผ่นดินต้องอยู่ไม่ได้ แล้วทำไมต้องมีคำพูดว่าถ้าการต่อสู้ไม่สำเร็จ ก็ให้มันตายไปพร้อมๆกัน ทั้งหมด เป็นถ้อยคำที่แกนนำประกาศซ้ำแล้วซ้ำอีก ในการปลุกระดมมวลชนครั้งนี้ ผมจึงอยากกราบเรียนไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่จะเข้าร่วมในการชุมนุม ว่าขอให้พิจารณาให้ดีว่า เป้าหมายของการชุมนุมในครั้งนี้เนี่ย มีเป้าหมายเพียงแค่การขับไล่รัฐบาล เท่านั้น หรือมีเป้าหมายที่ไกลกว่านั้น ผมและเพื่อนๆมีเหตุผลที่เชื่อว่า แกนนำการชุมนุม มีเจตนามากกว่าการขับไล่รัฐบาล เหตุผลที่นำมาสู่ ความเชื่อของพวกผมก็คือว่า ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ย้อนเหตุการณ์กลับไปเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง แกนนำชุมนุมคนหนุ่มคนหนึ่ง ซึ่งเป็นการนำชุมนุมอยู่ที่เวทีที่ทำเนียบในวันนี้ ได้ประกาศ ไว้เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในงานเปิดดีสเตชัน โดยประกาศว่า จะเป็นการสร้างรัฐไทยใหม่ ด้วยมือคนเสื้อแดง โดยมีดีสเตชันเป็นเครื่องมือขยายฐานมวลชน ผมตั้งคำถามไปยังแกนนำคนเสื้อแดงว่า ทำไมต้องสร้างรัฐไทยใหม่ ในเมื่อเรามีประเทศไทยที่มีการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่แล้ว และผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทย ก็มีความสุข ความสบาย อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่แล้ว แกนนำผู้ชุมนุมต้องตอบคำถามผมให้ได้ว่า เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ประกาศจะสร้างรัฐไทยใหม่เนี่ย มีเจตนารมณ์อย่างไร แล้วรัฐไทยใหม่ที่ว่าเนี่ย ปกครองด้วยระบอบอะไร ปกครองใดมีสถาบันใดเป็นสถาบันหลัก การประกาศของแกนนำการชุมนุมในตลอด สิบสอง วันที่ผ่านมา ที่ประกาศอยู่เสมอว่า เมื่อแสเมื่อเสื้อแดงอยู่ไม่ได้ คนทั้งแผ่นดินก็อย่าหวังว่าจะอยู่ได้เนี่ย ผมและเพื่อนๆมีความเห็นว่า แกนนำคนเสื้อแดงเหล่านี้ ประกาศจับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเป็นตัวประกัน ซึ่งผมเห็นว่าเป็นแนวทางที่ไม่ถูกต้อง ในสองวันที่ผ่านมา แกนนำการชุมนุมหลายคน รุมโจมตีผม ด่าผมบนเวที เพราะโกรธ ที่ผมออกมา บอกกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาว่า คนที่คิดล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องข้ามศพผมไปก่อน ผมเชื่อว่าความคิดนี้ เจตนารมณ์นี้ ในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่ได้เป็นแค่ เจตนารมณ์ของผมแต่เพียงคนเดียว เพื่อนผมเพื่อนผมที่นั่งอยู่ที่นี่ และพี่น้องคนไทยทุกคนในประเทศเนี่ยก็คงคิดไม่ต่างจากผม ในวันนั้นเนี่ย ผมประกาศว่าถ้าใครล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องข้ามศพผม ผมต้องตั้งคำถามไปยังแกนนำผู้ชุมนุมบนเวทีเสื้อแดงว่า ผมพูดอย่างนี้ผิดตรงไหน ถ้าท่านบอกว่าท่านจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำไมต้องโกรธผมมากมายขนาดนี้ ในเมื่อผมประกาศว่าใครจะล้มล้างสถาบันต้องข้ามศพผม คำพูดแค่นี้หรือที่แกนนำ ที่บอกว่าพวกเขาเหล่านั้นจงรักภักดีเนี่ย ต้องโกรธแค้นถึงขนาดขึ้นเวทีประกาศเชิญชวนพี่น้องประชาชนว่าเจอผมที่ไหนให้ยิงผมทิ้งที่นั่น คำถามผมก็คือว่าการประกาศการวิพากษ์วิจารณ์ผม ต่อกรณี ที่ผมยอมสละชีวิต เพื่อปกป้องราชบัลลังก์เช่นเดียวกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศเนี่ย มันไปจี้ใจดำอะไรคนบางคนหรือเปล่า ทำไมต้องโกรธแค้น มากมายกับการที่คนไทยคนหนึ่งประกาศจะปกป้องราชบัลลังก์ด้วยชีวิต นี่คือคำถาม ที่ผมอยากฝากถามไปยังแกนนำผู้ชุมนุม การชุมนุมครั้งนี้เนี่ย ผมเรียนยืนยันนะครับว่า หากมีการชุมนุมเป็นการชุมนุมเพื่อมีเป้าหมายเนี่ย ในการแก้ปัญหาของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาพืชผลการเกษตร เรื่องปัญหาคนว่างงาน เรื่องปัญหาเศรษฐกิจ หรือการเรียกร้องประชาธิปไตย ที่ถูกยึดอำนาจจากเผด็จการ หรือเป็นการดำเนินการใดๆเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ผมยืนยันว่าผมจะร่วมสนับสนุนด้วย แต่ผมและเพื่อนๆเห็นว่าการ เรียกร้องครั้งนี้ เป็นการชุมนุมเรียกร้องเพื่อประโยชน์ของคนคนเดียว
ท่านผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดมันอาจจะยาวหน่อยผมเอายาวๆจัดเต็มๆเกรียมๆเลยนะครับ ให้เห็นเลยว่าขบวนการเหล่านี้มีจริง มีการก่อตัว นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเสื้อแดง รักสถาบันก็มี ไว้ผมจะทำคลิปเรื่องเสื้อแดงรักสถาบัน รักเจ้าให้ฟังว่ามันเป็นกลยุทธ์อะไรเขาทำยังไงเขาไปต้มประชาชนยังไงเขาให้บอกว่าเสื้อแดงรักเจ้าอันนี้โดนต้ม ไว้จะทำคลิปให้ดู แต่ประเด็นนี้ ที่สำคัญท่านผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะครับ คำพูดของพวกเขาเองก่อนจะแตกกัน ว่า กลุ่มคนเสื้อแดงที่หลายหลายคนเชื่อกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่หลายหลายคนเชื่อมีเป้าหมายเพื่อล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองนั่นเอง ล้มแล้วจะเป็นยังไงล้มก็คือให้ตัวเองมามีอำนาจครับ มามีอำนาจสูงสุดในการปกครองสถาปนาราชวงศ์ใหม่ขึ้นมานะครับจึงไปสถาปนาตัวเองบอกว่าเป็นเจ้ามูลเมืองเป็นคนที่มีเกียรติศักดิ์และมีเกียรติและศักดิ์ศรีนะครับ เป็นลูก ของเจ้าเชียงใหม่เป็นหลานของเจ้าเชียงใหม่จึงมีเกียรติที่จะขึ้นมาครองราชย์แทน ราชวงศ์ปัจจุบัน จึงไปทำพิธีที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่ให้อดีต นายทหารไปทำพิธีกันญาติไปทำพิธีกัน เพื่ออัญเชิญนะมีนักวิชาการไปเต็มเลย พวกกลุ่มล้มเจ้าเพื่อไปอัญเชิญเจ้าองค์ใหม่ฮะ ที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่เนี่ยปัจจุบันก็เอาความถี่สถานีวิทยุเนี่ยไปให้วัด ของวิหกเรดิโอไปให้วัดชัย สิ่งเหล่านี้เนี่ย ท่านได้ฟังกับหูแล้วดูกับตาแล้วนะครับ ผมไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกท่านผู้ชมคงได้ตาสว่าง มากขึ้น ตาสว่างกว่าเดิม ตาสว่างยิ่งขึ้น เอาละ ภารกิจผมเสร็จละต่อไปภารกิจของหุ้นส่วน หุ้นส่วนทำงานหนักหน่อยนะนะครับเพราะว่าต้องบอกต่อแชร์ต่อเล่าต่อ นำสิ่งเหล่านี้ไปบอก ให้กับประชาชน บอกให้กับคนรัก บอก ให้กับหุ้นส่วนในชีวิต ให้รู้ความจริงครับ ว่าความจริงมันคืออะไร ต้องการอะไร และเขาทำไมต้องทำ วันนี้ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีสวัสดีครับ
เดินทางร้อนแรมไม่รู้ทิศทาง หวังเวงเคว้งคว้างอ้างว้างหัวใจ มองไปทางใดไม่มีแม้ใคร จะมีน้ำใจให้คนหลงทาง บอกตัวเอง อย่าโทษใคร ก้าวต่อไป ไม่หยุด
ผมจะไม่พูดอีกแต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแฮม
ความจริงให้เดินค้นหา ยังมีสองตาให้พอเห็นทาง ยังมีศรัทธาและความตั้งใจ และยังมีหัวใจที่ทรนง บอกตัวเองอย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้ออย่าไปแค่แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย บอกตัวเอง อย่าท้อใจ ก้าวต่อไป ไม่หยุดยั้ง หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย หากเราเดินล้มลงไป ใจอย่าล้มตามถูกใครยามยามเท่าไร ใจต้องสู้ต่อ อย่าไปท้อ อย่าไปแคร์แม้ใจมันต้องเจ็บ เก็บแรงไว้สู้ต่อไปสู่จุดหมาย
แต่ถ้าด่าพลเอกเปรมอีกผมจะไม่ยอมด่าในหลวงแถมผมจะไม่ยอม